สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่ละวัน ชาแนล ครับ วันนี้เรามีทริปทำบุญที่ บ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับวันนี้เราเอาเจ้าโนวาแดดนะครับไป ออกทริปด้วยนะครับแล้วก็รวมซีซีเลยนะครับวันนี้ครับมีทั้งสกูปปี้มีทั้งเวฟมีทั้งนี่ฮะรวมเลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปพบเจอสองข้างทางแล้วไปเจอกันที่นู่นเลยครับ let's go นี่เราก็อยู่ปั๊มมันจาคีรีนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินทางไปต่อที่บ้านน้องนะครับ ตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับผมรวมซีซีเลยนะครับไม่จำกัดรุ่นครับไปด้วยกันได้หมดครับขอแค่ใจรักครับผม นะฮะวันนี้เราซ่อมขี่ไปด้วยซ่อมไปด้วยครับผม นะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวเราไปตามต่อที่บ้านน้องเลยนะครับ let's go อันนี้เราก็ได้ออกเดินทางแล้วนะครับผม โอเคครับผมนะฮะ มา สวัสดีครับ ครับ ตรงนี้ป้าดิป่ะ ตรงนี้ป้าดิเตี๋ยบ้านเพื่อนอ่ะ โอ้ยจะบ้านนี่ป้าผม ขอให้พุ่นคุณมาตั้งกล้วยไว้ให้ ก็เดินทางมาถึงกระท่อม ตายายที่อยู่นะฮะถึงบ้านที่เอามาออกทริปครับ นะครับ เราก็มาถึงบ้านที่เรามามอบแล้วนะครับ สองตายายนะครับที่อยู่ด้วยกันนะฮะ พร้อมด้วยทีมงานครับผม นี่ทีมงานมันจาครับ ทีมงานมันจาหนองแปนซิตี้ฮะโอเค ดูครับเส้นทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนพิการนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราฟังในการถ่ายรูปงามไหมเนาะ
ใครอยู่ สร้างเขา
แบบดีแท้ แบบดีแท้
<laughs> รอบมาโลกรอบมาโลกเปลี่ยนนั่นเนี่ย
โอ้
แซงหน้าแซงหลัง
เออ
ว่า
บ่ขับรถนั่นนี่เนี่ยเขาเอิ้นเด็กแว้นนี่
เออ
แม่น
แม่น
แล้วก็เข้าหน้าเข้าหลังคือเรื่องเด็กน้อยขับรถเลย
เอาไงก็
มันจะมีแต่คันเดียวขี่แปดไปแปดมาเอา
เอาคนเดียวอ่ะ อันยังก็ไอ้ลิเจนนี่อายหมดแล้วลิเจนเนี่ย
แล้ว ครับก็แล้ว
ปานไม่รุ่นแต่แป๊ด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 เดี๋ยวแล้ว
เขาก็กินลมชมวิวไปคันนี้ก็แปดเอาอีกแล้วคันนี้แปดไปอีกแล้ว
เออ เออ
บ่แป๊ดก็ถ่ายรูปนะ
เออ
ก็ไม่
ครับก็ดอก
ว่าขับผู้เดียวของมันใส่อันนะ
ผมมาพูดเดี๋ยวประกาศชี้ที่ดอกค่อยเลยตี
เวลามาหัดมอดอ่ะ
โอ้ โอ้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 กดผิดกดเปลี่ยนวะเนี่ย
ไม่มีครับปกติปกติ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องหลังที่สองกันแล้วนะครับที่เราจะมาบริจาคนะครับ ได้ยินข่าวว่าอยู่กับ แม่กับลูก โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่เราจะมาบริจาคในส่วนของหลังที่สองกันนะครับนี่คือคุณแม่นะครับ โอ้ยเนาะ โอเค น้องกินข้าวไปเนาะแม่เนี่ย เป็นยังไงครับ หากัดไก่ ต้มไก่ให้กินที่แม่ รวมรุ่นรวมซีซีเลยครับผมนี่คือเราอยู่ที่ บ้านหนองสังนะฮะตำบลหนองสังอำเภอแก้งคอนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำ ภารกิจเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ เรามอบสิ่งของแล้วก็มอบในส่วนของเป็นเงินแล้วก็เป็นสิ่งของนะครับ ในส่วนของบ้านของน้องนะฮะที่อยู่กับแม่แล้วก็ น้องเป็นคนพิการนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมช่องแต่ละวันชาแนลขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม